สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำสเปคของ Oppo Reno 11 F5G กันนะ ตัวนี้จะให้หน้าจอที่ 6.7 นิ้ว กันน้ำได้ด้วย IP65 ส่วนทางด้านชิป CPU เป็น MediaTek Dimensity 7050 นะครับอันนี้ก็เร็วแรงเหมือนเดิมไม่ร้อนด้วย แบต 5,000 ชาร์จไว 67 วัตต์ เนาะก็ชาร์จไวเหมือนเดิมครับ กล้องหน้า 32 ล้าน IMX 615 โคตรดี กล้องหลัง 64 ล้าน ชิปเซ็ตตัวใหม่ Ultra Wide 8 ล้าน Macro อีก 2 ล้าน แรมตัวนี้ 8 เพิ่มได้สูงสุดคือ 16 จิก ความจุ 256 จิก เพิ่ม SD card ได้อีก 2 เทราไบต์ Android 14 ColorOS 14 นะครับ แล้วก็ยังมีพวก accessory ต่างๆที่เข้ามาสีใหม่ กล่อง Enco Buds 2 Air 3S นะ ทุกคนก็มาลองเล่นกันดูได้ที่ช็อปนะครับ ซึ่งตัวนี้ให้สเปคมาค่อนข้างดีถ่าย 4K ได้ด้วยนะ มาลองเล่นกันได้นะครับ ก็มี